สวัสดีนะคะ ชีวิตติดแกลมวันนี้ขอรีวิวโรงแรมที่มาพักในคืนนี้นะ กับพี่นาเดีย แล้วก็เจ้นะ แต่เจ้ยังไม่มานะคะ มาดูกัน เรียกว่า staycation นะคะ ที่นี่คือโรงแรม เดอะควอเตอร์ลาดพร้าวนะคะ เข้ามาโซนข้างหน้านะอันนี้เป็นตู้เย็นนะคะเคาน์เตอร์บาร์โอ้โห มีขนมพร้อม น่าจะคิดตังค์เพิ่มนะตรงนี้ <laughs> อันนี้เป็นตู้อะไรสักอย่าง ชึบอ๋อ ตู้เก็บของ มีทำไมไม่รู้นะ วางกระเป๋าตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูที่ห้องน้ำของเรากันบ้าง โอ้ยห้องน้ำดีอะ เออ ตามคอนเซปต์โรงแรม chain นะคะ มีชักโครงชักโครกอะไรเรียบร้อย มี shower นะคะ มีไฟแต่งหน้าพร้อมจ้าเลิศๆนะคะ มาดูกันที่ส่วนนอนกันบ้าง อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่เป็นไม่เชิงเป็นตู้หรอก <laughs> เป็นที่แขวนแขวนเสื้อผ้านะ ตรงนี้เป็นทีวีนะคะ แล้วก็ส่วนนี้เป็นเตียงนอนของเรานอนกันสามคนนะ พี่นาเดียเจ้แล้วก็แต้วนอนตรงนั้นนะคะ แล้วก็มุมตรงนั้นนะ เป็นมุมเขียนหนังสือทำงานนะคะ แล้วก็พร้อม